ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนครับผม พบกับบ่าวไพศาลอีกครับผมตอนแลงๆครับผม ครับหลังจากเลิกงานแล้วก็ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับนี่แหละครับข้างหน้าผมนี่เป็นผักอีตูพี่น้องหรือแมงลักครับผม แมงลักใบครับใบแมงลักครับผมผักอีตูเป็น อ่าผักที่เฮาเอาไปประกอบอาหารครับพี่น้องไปปรุงอาหารช่วงมันอาจจะสุกพี่น้องช่วงมันจะสุกหรือเอาไปกินสดก็ได้พี่น้องกินกับข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นหรือว่าขนมเส้นล่ะพี่น้องขนมเส้น บ้านเฮา ครับนี่ครับหลังจากที่ถอนผักหอมครับผมนี่ครับ พ่อเฒ่ากะหว่านไว้ครับประมาณ ยี่สิบก็แปลงแล้วพี่น้องพูนเหลือไว้ห้าแปลงผักหอมไกลๆพุ่นครับ มันบ่งามครับทั้ง ราคาก็บ่ดีอีกอย่างตลาดก็ปิดพี่น้อง ย้อนว่าโควิดนั่นแหละครับ ก็เลยเอาแนวซะมันเลี้ยว แล้วก็ที่นี่ก็หลังจากถอนผักหอมแล้วแล้วก็เพื่อเป็นการ อ่าเฮากับประหยัด ในการ ไถพรวนเนาะพี่น้องไถพรวนแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วพี่น้อง ก็มาหว่านผักอีตูหรือแมงลักกับพี่น้อง ครับ ก่อนอื่นก็ ถอนหอมซะก่อนแล้วก็เฮาก็มาหว่านในลงครับในก็ซื้อจากร้านเกษตรแล้วพี่น้อง โลกิโลละบ่แพงดอกครับ พอเฒ่ากับมันลกผักลกหญ้าอยู่ นี่แหละครับ ก็กำลัง นั่นครับอีกบ่กี่มื้อครับก็สิพอตัดพอหย่อน นี่แหละครับผักอีตูผักอีตูพี่น้อง คันอาหารอีสานประเภทอีสานเฮานี่ขาดบ่ได้ครับคือผักอีตูนี่ล่ะ มันสิเป็นตัวชูโรงหรือปรุงอาหารให้รสชาติให้หอม แซ่บครับพี่น้อง ครับ นี่ก็ฝนว่าสิตกก็บ่ตกล่ะพี่น้องตกเพราะดินไล่นี่ล่ะ กี้ก็ได้ แต่ว่าผมก็สิเปิดสปริงเกอร์จังหน่อยอยู่ เดี๋ยวนี้ผมได้หดไผ่อยู่พี่น้องพูนผมหดไผ่อยู่เดี๋ยวนี้ ออกมาคำจังหน่อยครับเดี๋ยวนี้ครับออกมาคำจังหน่อย ครับ ก็เลยคิดว่าโอ้มา ไทย ให้พี่น้องมึงกันนะครับ ต้นผักหอมครับต้นผักหอมต้นใดที่มันบ่งามหรอพี่น้องก็เลยจงไว้ครับเหลือไว้ ถ้าไว้อยู่ไว้กินครับอยู่เปียงผักหอมนี่ล่ะนี่ก็หว่าน ผักอีตูลงหว่านผักอีตูใส่ครับ ครับต้นทุนบ่สูงพี่น้องต้นทุนบ่สูงผักอีสำหรับผักอีตูครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใด ที่ ปลูกไว้อยู่ไว้กินหรือปลูกขายก็ ก็ต้นทุนบ่สูงพี่น้องในอยู่เขาเจ้าสั่งกิโลสั่งขีดเนาะเฮาซื้อเป็นแค่ขีดสองขีดหรือสามขีดครับ มาหว่านมันก็ได้หลายแล้วครับผม ครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ เพราะว่าเป็นเป็นโรคเป็นภัยแหละพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากนี่เป็นเชื้อราแหละพี่น้องเป็นเชื้อราแล้วก็ทำให้ใบเหลืองครับหน้าฝนนี่ก็ยิ่งอันตรายแหละพี่น้อง สำหรับผักอีตูนี่ พี่น้อง ท่านใดปลูกส่วนหลายปลูกจังซี่แหละครับ ก็ฉีดยาตัวเดียวกันละพี่น้องเป็นยาป้องกันกำจัดเชื้อราตัวเดียวกันละที่ผม ฉีดผักหอมก็ได้ครับสำหรับยา จะออกสีม่วงๆแล้วครับ ซองยาครับผม เป็นยาป้องกันและกำจัดเชื้อราครับผม แล้วปุ๋ยเขาก็ใส่ ห้างเทียก็แล้วแต่ละครับผมห้างเทียก็สูตรสิบหกห้างเทียก็สูตรสิบห้า ห้างเทียก็ตายเล็กน้อยไปแล้วพี่น้อง <laughs> แล้วแต่ว่าบ่บ่จำกัดตายตัวครับเพราะว่าเฮามีอันใดเฮาก็ใส่อันนั้นครับผม เพราะว่า ประหยัดอีกอย่างนึงครับผมคันที่เฮาสิมาซื้อของดีของแพงต้นทุนเฮาก็สูงอีกอย่างนึงผักเฮาจักสิได้ราคาส่ำใดครับผม เฮาก็ประหยัด ครับประหยัดในการลงทุนล่ะพี่น้อง ครับนี่แหละ เฮาลกผักหอมแล้วแล้วเฮาก็มา หว่านลงเลยครับคันหว่านก็แนะนำพี่น้องครับหว่านหนาๆไว้ยิ่งดีครับผมสำหรับผักอีตูนี่เกิดหนาๆยิ่งดีแต่ว่า เพื่อว่าเพื่อมดเพื่อแมงเพื่อบ่เกิดแล้วครับพี่น้องเพื่อมันตายเนี่ย แล้วก็เฮาก็บ่ต้องไปถอนออกแปะใหม่คือปลูกใหม่เลยพี่น้องเฮาเอาไว้ค่าแปลงสิล่ะพี่น้อง นี่ครับ แต่ตะกี้แต่ก่อนนี่หว่านผักอีตูนี่คือ หว่านเป็นแปลงสองแปลงล่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดจังซี่เด้หว่านเป็นแปลงสองแปลงแล้วก็เฮาก็ถอนไปทีนี้พี่น้อง ถอนแล้วก็เอาไปปลูกเอ่อเฮาเตรียมแปลงเด้พี่น้อง สมมุติว่าเฮาหว่านสองแปลงปึ๊บแม่นบ่ทีนี้เฮาก็ไปไถแปลงไถแปลงปกฟางอย่างดีแหละพี่น้อง <laughs> ปกฟางอย่างดีแล้วเฮาก็เป็นเอาต้นผักอีตูไปเหน็บ เป็นเหน็บเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวแล้วพี่น้องบัดที่นี่ก็ รดน้ำที่นี่ซั่วสิขึ้น ใช้เวลาครับผมพังต้นกระต่ายแล้วพี่น้องเอ้ยปลูกยากเฮ็ดยากเฮ็ดแค้นครับตะกี้ครับผมบ่คือซุมื้อนี้ซุมื้อนี้เฮาหว่านเป็นแปลงพืบไปเลยครับเห็นบ่ครับหว่านเป็นแปลง มันเกิดหลายเฮาก็ย้อนออกหรือทกลกทิ่มแล้วพี่น้องลกออก ทีนี้คันมันบ่เกิดหลายเฮาก็ บางทีเฮาก็เอาลกถอนไปแปะไปแปะหรือไปปลูกไว้หม้องห่างๆล่ะพี่น้อง ไปปลูกไว้หม้องห่างๆ นี่อย่างอย่างเช่นจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ หม้องจังซี่ มันสิเป็นหม้องว่างครับผมเฮาถอนหญ้าออกมันเป็นหม้องว่าง คัน นั่นเนี่ยพ่อเฒ่าเพิ่นก็สิมาถอนถอนจุ่มมันหลายเลยพี่น้องนี่จุ่มมันหลายนี่ถอนมาใส่หม้องมันว่างจังซี่ล่ะ แต่ว่านี่มันก็เป็นการการง่ายครับผมสำหรับการหว่านผักอีตูครับ บ่คือสมัยตะกี้ตะก่อนเนาะคนก็ฉลาดไปหนาครับพี่น้อง ในการเฮ็ดสวนคือกัน บ่แม่นว่าเฮาสิไปใช้แบบระบบเก่าบ่ได้ครับผมคือจังนี้แหละครับนี่สปริงเกอร์ครับนี่มันก็สะดวกสบายครับผม สะดวกสบายแต่ว่าก็ข้อเสียของมันก็มีครับผม คือหญ้าเกิดดีดีพี่น้อง <laughs> หญ้าเกิดดีดีบ่ว่าสวนไผ ครับส่วนซุมื้อนี้เพิ่นใช้สปริงเกอร์ครับผมสปริงเกอร์เฮามันสิบ่ได้ย่างครับบ่ได้ย่าง หดอันนี้เฮาคือเปิดเพียงแต่ว่าเฮาไปปิดวาล์วแต่ละวาล์วครับปิดวาล์วแต่ละวาล์ว คอยหดไปละพี่น้อง ครับพี่น้องนี่ก็ผักหอม นี่แหละครับผักหอมที่ อ่าตะกี้มันต้นน้อยๆเนี่ยพี่น้องเพราะว่ามันต้นน้อยแห้งหลายก็เลยบ่ถอนออกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ มันก็ ทรงใหญ่กว่าเก่าอยู่ครับทรงใหญ่กว่าเก่าอยู่ ก็เหลือไว้ครับกันสิอยู่สิกินเฮาก็ถอนไปอยู่ไปกิน นี่ครับโอ้ยเกิดครับพี่น้องหญ้า <laughs> สนุกลกล่ะครับพ่อเฒ่าครับสนุกลกตะไน เพราะว่ามันมันซุ่มครับพี่น้องเฮาใส่สปริงเกอร์นี่มันซุ่มหญ้าเกิดดีดีครับ น้ำก็หงร่อง <laughs> จักหน่อยหวกก็สิมาเฮ็ดเอ่อมาไข่ใส่เลยพี่น้องมันหงครับ มันบ่ ว่ามียามีไผ่มันก็มาไข่ใส่พี่น้อง คันมันย่านยามันบ่ไข่ใส่เด้พี่น้องหวกคือผมเฮ็ดคลิปช็อตคลิปสั้นให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะครับหวกอันเขียดอีโม่ จังได๋ยังมาไข่ใส่ร่องแปลงผักหอมเนาะพุ่น ทางพุ่นล่ะผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งงวดก่อน คลิปก่อนๆครับผม หวกเขียดอีโม่มาไข่แต่แต่ได้ต้นเนาะผมก็เลยคั่นน้ำเฮ็ด น้ำให้เป็นน้ำ เป็นสาน้อยให้มันอยู่ครับผมที่นี่ก็เปิดเช้าแลงก็เปิดสปริงเกอร์นี่ละ พอมันได้ มีขามีขาตัดขางกับของพ่อได้ตัวใหญ่พี่น้อง พ่อมันบ่สูญพันธุ์ครับบ่แม่นว่าเฮาสิไปสอนกินอย่างเดียว <laughs> ตัวน้อยๆก็เลยตัวละพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับเขาเกิดมาอยู่นำกันแล้วอาศัยกัน เดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับพาพี่น้องมา อัปเดตมาเบิ่งผักอีตูพี่น้องผักอีตูหลังจากที่เฮา ถอนผักหอมแล้วแล้ว พ่อเฒ่าเพิ่นก็หว่าน หว่านไว้ ครับทางพุ่นก็กำลังเบี้ยน้อยพี่น้อง คือสิบ่เห็นหุงหรอกเพราะว่ามันมืดแล้ว ครับหว่านท่านใหญ่ ครับกำลังเกิดพี่น้อง ก็บอกอ่า บอกละวันที่ที่อยู่แต่ว่าจักสิที่ได้ส่ำใด เพราะว่า <laughs> ตามโดยการคาดการณ์ของเราเนาะ อันนี้มันสิเป็นผัก อ่าเป็นผักกระจ้อนครับผมผักกระจ้อนหรือผักอันนั้นหว่านใส่กัน ครับบ่แม่นว่าแต่ผักอ่า อีตูอย่างเดียวครับ นี่ครับ กระต้นกระจ้อนครับกระจ้อน <laughs> ว่าบ่ผิด <laughs> กวางตุ้งครับผมกวางตุ้ง ดีบ่ดีมีฮอดคะน้าครับผม พอดีบ่ได้มาเบิ่งน้ำเพิ่นว่าเพิ่นหว่านผักเอียงเนี่ยครับ นี่ครับเฮาบ่ต้องมาไถใหม่ครับ หลังจากที่เฮาถอนผักแล้วเฮาก็หว่านในผักลงได้อีกเลยครับ พอดีไม่มีระบบน้ำที่เฮาเปิดเช้าแลงครับผมมันซุ่มมันเย็นแล้วมันในผักมันก็เกิดคือเก่าครับ ในผักก็เกิดคือเก่า นี่แหละพี่น้องผักหอมครับ ผักหอมที่มันบ่งามครับบ่งามแล้วก็ พอดีกับราคาก็บ่ดีพี่น้องวันนี้มาเจอโควิด เอาไปเอามาก็เลย เหลืออยู่ห้าแปลงพี่น้อง เหลืออยู่ห้าแปลงเอาไปเอามาก็เลยตัดสินใจว่าเอาแนว ครับเอาแนว นี่แหละครับ ตอนนี้ก็ มันบ่ยาวเลยครับพี่น้องบ่ยาว แต่ว่าก็หัวก็กำลังเอาปอเอแป้ครับผมกำลังมีหัว ครับคาดว่าจะเอาแนวไปไว้ปลูกหนาหนาวพี่น้อง ไว้ปลูกหนาหนาวครับสำหรับผักหอมหาแปลงนี้ครับผม เดี๋ยวมือได้ กู้แนวก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่ว่ามันหัวงามส่ำใดครับ เอ่อก็แนะนำพี่น้องไว้ว่าหอมหนาหนาวนี่ครับผม อ่าบ่จำเป็นต้องว่าหัวใหญ่ครับผมหัวน้อยๆส่ำ อันนี้น้อยก็นี่ก้อยพี่น้องก็สามารถปลูกได้งามคือกันครับผมเพราะว่าหน้าหนาวนี่มันเป็นอุณหภูมิของ อ่าอุณหภูมิเย็นพี่น้องอุณหภูมิคงที่ในความเย็นครับฮ้อนก็สิฮ้อนแต่ยามมื้อเว้นยามมื้อเว้นครับผม อ่ามันก็ผักมันก็งามเนาะผักมันมักอากาศครับผมคือผักเมืองหนาวล่ะพี่น้องเอ้ย ปลูกจังไดก็งามครับผม อยู่ภูทับเบิกจังซี่ล่ะพี่น้องภูทับเบิก ที่เขาเจ้าปลูกผักขาย อ่าเป็นลำเป็นสันล่ะพี่น้อง รถขนลงมาจากภูโอ้ยตาสะอ่อนตาอ่อนซ่อนพี่น้องพี่น้องบ้านใดเคยไปเที่ยวกะสะอ่อนครับกะลำมีแต่หัวใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ฝากไปพี่น้อง ท่านใดที่ชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม เลยครับบ่าวไพศาลก็มีหยังหลาย ก็มาอัปเดตการเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนครับเฮ็ดห้วยสวนการหาอยู่หากินล่ะพี่น้องพอดีบ่าวไพศาลก็สิมา อ่าเปลี่ยนชื่อครับเปลี่ยนชื่อช่องครับผม จากออนซอนอีสาน Channel ครับผมก็สิขอเปลี่ยนเป็น บ่าวไพศาล บ้านสวนพี่น้องเพราะว่าให้มันเข้ากับ คอนเทนต์ครับผมคอนเทนต์แน่ อาจสิบ่เป๊ะๆเท่าใดครับผมเพราะว่าบ่าวไพศาลนี่ก็บ่มีเวลาเวลาพอสิ ไปหา ถ่ายหาคลิป การลงแหจับปลาให้พี่น้องเบิ่งเท่าเท่าที่ควรนะครับผม ก็มานี่ล่ะมาอัปเดตหัวสวนให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเพิ่นปลูกผักอันนั้นแง่ครับผมพอดีก็มี เอฟ ซี การปลูกผักหอมอยู่ครับผักหอมหรือผักอีหยังที่เพิ่นสอบถามมาเพิ่นติดตามรับชมก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ที่เพิ่นชอบการปลูกผักหอมเนาะครับบ่าวไพศาลก็มักปลูกกันพี่น้องแต่ว่าคือว่าล่ะ นี่ล่ะสถานการณ์แบบนี้กับเวลาครับผม <laughs> ปลูกหลายๆก็มีอะไรพี่น้อง <laughs> สำหรับบ่าวไพศาลก็ได้เอาครับจังใดก็สิขอฝากชื่อช่องใหม่นะครับเด้อบ่าวไพศาลบ้านสวนละพี่น้อง ก็ สิขอเปลี่ยน อย่างเป็นทางการครับผมสำหรับคลิปนี้ละครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวไพศาลเด้อครับเด้อ ครับคลิปหน้าบ่าวไพศาลก็อาจสิไป ลงแหจับปลาหรือไปหาอยู่หากินก็สิมา ลงให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้กับบ่าวไพศาลสิขออำลาครับผมสวัสดีครับ